สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้องใหม่ล่าสุดนะคะของเครือ Infinity Podcast นะคะรายการนี้มีชื่อว่า Human สี่จุดศูนย์ ดำเนินรายการโดย Podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะต้องบอกก่อนค่ะว่ารายการนี้เป็นรายการเฉพาะกิจนะคะที่เราทำร่วมกับโครงการคนไทย สี่จุดศูนย์ นะคะเราจะมาพบกับท่านผู้ฟังด้วยกัน สามสิบ ตอนถ้วนนะคะเป็นเรื่องราวที่อยู่นอกเหนือจากประเทศไทยขึ้นไปแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะถ้าเป็นเรื่องราวที่นอกเหนือประเทศไทยเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างแบบน้ำจิ้มกรุบกริบนะคะก็เช่นนะคะเรื่องราวของ Human Cyborg สี่จุดศูนย์ นะคะเมื่อมนุษย์ในอนาคตเราจะไม่ได้เป็นแค่มนุษย์นะคะแต่เรามีฟังก์ชันบางอย่างที่เป็นคล้ายกับหุ่นยนต์จะเป็นอย่างไรนะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะอยากทำ Startup นะคะแต่ว่าเป็น Social Startups เราจะเริ่มต้นได้อย่างไรนะคะอยากขอทุนในการทำ Social Startup นะคะจะทำได้อย่างไรนี่จะเป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันในรายการนะแต่ว่าวันนี้เราจะประเดิมที่ episode แรกนะคะจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าปัจจุบันยังเห็นอยู่นั่นก็คือเรื่องราวของตู้ปันสุขค่ะ เอาละวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของตู้ปันสุขกับแรงจูงใจในการบริจาคนะคะก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของตู้ปันสุขเรามาดูสถิติเกี่ยวกับประเทศไทยสักหน่อยดีกว่านะคะ หลายท่านมีเงินฝากในบัญชีมากกว่าหนึ่งบัญชีเนาะแต่ถ้าเป็นภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยณปัจจุบันนะคะล่าสุดข้อมูลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่า ทั้งหมดเลยเนี่ยมีจำนวนบัญชีเงินฝากทั้งประเทศนะคะอยู่ที่ แปดสิบจุดสอง ล้านบัญชีนะคะ ในจำนวนนี้เนี่ยมีจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทส่วนบุคคลนะคะจาก แปดสิบจุดสอง ล้านบัญชีเหลือเงินฝากส่วนบุคคลอยู่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบัญชีนะคะคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ของบัญชีเงินฝากทั้งหมดนะคะ เอาล่ะทีนี้เป็นข่าวดีก็คือว่าอ่ะโอเค คนไทยจำนวนกลุ่มใหญ่เลยแหละที่มีเงินฝากส่วนบุคคลนะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูจากสถิตินะเราจะพบว่า ในทั้งหมดทั้งมวลของบัญชีที่เรามาพูดกันเป็นหลักล้านบัญชีเนี่ย คนจำนวน สิบสองจุดสอง ล้านคนนะคะ มีเงินติดอยู่ในบัญชีเงินฝากเนี่ยไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะโอ้น่าตกใจนะในจำนวนนี้นะคะจาก สามสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบัญชีนะคะกลายเป็นเหลือ สิบสองจุดสอง ล้านนะที่ไม่ถึงห้าร้อยบาท หนักไปกว่านั้นอีกนะคะในจำนวนนี้มีสับเซตย่อยนะคะ สี่จุดเจ็ด ล้านบัญชีนะคะมีเงินอยู่ในธนาคารไม่ถึงห้าสิบบาทนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะคะ ห้าสิบ บาทเนาะ สี่จุดเจ็ด ล้านบัญชีกันเลยทีเดียว แต่ว่าคุณต้องระวังให้ดีเนาะ เพราะว่าถ้าบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ยิ่งเป็นระยะเวลาที่นานเขาจะมีการกำหนดในแต่ละธนาคาร ถ้าไม่เคลื่อนไหวเนาะ บางธนาคารกำหนดขั้นต่ำที่ สองพัน บาท สองพันห้าร้อย บาท หรือบางแห่งเนี่ยกำหนดอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ เราก็ต้องดูให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เคลื่อนไหวมากๆ เขาก็จะหักเงินออกจากบัญชีของเราไปเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องระมัดระวังนะคะทีนี้กลับมาต่อกันที่เหตุการณ์สถานการณ์นะคะ โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงที่จะแหมไม่พูดไม่ได้เนาะว่าส่งผลกระทบต่อคนไทยจำนวนมากเหลือเกินนะคะ รัฐบาลก็เลยมีโครงการขึ้นมานะในการที่จะเยียวยานะคะ ประชาชนทั้งหลายเนี่ยที่ประสบปัญหานะในกรณีนี้ ปรากฏว่าพอเปิดโอกาสให้คนไทยนะคะ ลงทะเบียนนะขอความช่วยเหลือนะคะ มีผู้ลงทะเบียนมากเป็นจำนวนนะคะ ข้อมูลล่าสุด ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายนะคะ ที่ลงทะเบียน เอาละแต่ว่าในความเป็นจริงนะคะ ก็จะมีผู้คนจำนวนมากมายระดับหนึ่งแหละ ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การรับเงินนะ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดว่าโห ยี่สิบสองจุดสาม ล้านนี่ถือเป็นจำนวนประชากรที่เยอะมากนะคะ ที่ลงทะเบียนในการขอสิทธิ์นี้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าทั้ง ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายเนี่ยถือเป็นนะคะ ผู้เปราะบางทางเศรษฐกิจ เอาล่ะ ผลจากหลายๆกรณีนะ เราก็จะเห็นคนเดือดร้อนจำนวนมากมายที่เกิดขึ้น ก็มีเหตุการณ์ตู้ปันสุขเกิดขึ้นมานะคะ ตู้ปันสุขนี่ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ทำเลียนแบบกันได้นะคะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ยากที่จะตั้งโครงการตู้ปันสุขขึ้นมานะคะ มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเนาะ หนึ่งก็คือมีการใช้ตู้นะคะ เอามาตั้งในพื้นที่สาธารณะนะคะ และในตู้นั้นคุณก็อาจจะหยิบเอาอาหารนะคะ หรือว่าสิ่งของอุปโภคนะคะ บริจาคเข้าไปยังตู้นะคะ นี่ก็คือทางผู้บริจาคเนาะ ทางฝั่งผู้รับก็มีโอกาสในการเลือก ทีนี้มันมีความแตกต่างนิดนึงระหว่างการบริจาคของเฉยๆนะคะ กับเรื่องราวของตู้ปันสุข ตรงที่คนที่อยู่หน้าตู้ปันสุขเนี่ยมีสิทธิ์เลือก มีเอกสิทธิ์ในการเลือกนะคะ แต่ว่าจะได้เลือกมากหรือเลือกน้อย ทางนี้ขึ้นอยู่กับผู้ที่รอรับบริจาคในจำนวนของคนนะคะ และถัดไปคือข้อตกลงร่วมมีหรือเปล่านะคะ ของผู้ที่รับบริจาค เช่นว่าถ้ามีข้อตกลงร่วมกันว่า โอเค เราทั้งหมดเนี่ยจะค่อยๆต่อแถวนะคะ หยิบของไม่เกินสองชิ้น อันนี้จะเห็นได้ว่าก็จะมีโอกาสได้รับของบริจาคทั่วหน้ากันมากกว่าเนาะ ในกรณีที่ไม่ได้มีการตกลงกัน ทีนี้เรามาดูในเชิงเศรษฐศาสตร์นะคะ เรื่องราวของการบริจาค เขาบอกว่าการบริจาคเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบแบบสองรูปแบบนะคะ แล้วก็มีกลุ่มคนที่บริจาคเนี่ยเขาก็จัดเป็นกลุ่มคนสองประเภทตามลักษณะการบริจาคนี้นะคะ กลุ่มแรกคือบริจาคแบบ impulsive นะคะกลุ่ม impulsive impulsive นี่คือเรื่องราวของแรงกระตุ้นนะคะบอกกลุ่มนี้เนี่ยมีแรงกระตุ้นในการที่จะบริจาคด้วยความรวดเร็วนะคะเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์แบบปัจจุบันทันด่วนนะยกตัวอย่างเช่นนะคะเมื่อมีการเกิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามินะคะเหตุการณ์ที่มีคนล้มตายเป็นจำนวนมากเหล่านี้เราเห็นได้ชัดนะว่าจะต้องมีการช่วยเหลือแบบบรรเทาอะไรบางอย่างเนี่ยแบบเร่งด่วนนะคะการบริจาคผ่านกระบวนการนี้คือเป็นแบบ impulsive นะคะตอบสนองแบบฉับพลันนะคะทีนี้ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ที่จะบริจาคหรือการกระบวนการทั้งหมดเนี่ย การบริจาคไปเนี่ยจะไม่ได้คิดถึงนะคะมักจะไม่ได้คิดถึงผลของการบริจาคในระยะยาวนะนี่เป็นข้อมูลจากคณะผู้วิจัยนะคะคุณคารันคุณทันเทียแล้วก็คุณเวลช์ผลวิจัยออกมาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ดังนั้นการบริจาคที่เราไม่ได้คิดถึงแนวโน้มระยะยาวเนี่ยมันก่อให้เกิดความสุขนะต่อผู้บริจาคเป็นการตอบสนองทางอารมณ์แบบหนึ่งนะคะนี่นี่พูดในเชิงเศรษฐศาสตร์แล้วก็มาถึงเรื่องจิตวิทยาเนาะตอบสนองทางอารมณ์ในเชิงบวกแบบนี้ค่ะง่ายและเร็ว อืมก็คือคุณบริจาคไปปุ๊บ อ่ะมันง่ายไงบริจาคแบบเร่งด่วนนะคะแล้วก็มีความสุขเลยบัดเดียวนั้นนะคะง่ายและเร็ว อย่างไรก็ตามมีอีกกลุ่มหนึ่งนี่ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นทางตรงกันข้ามนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มนักบริจาคเหมือนกันนะเป็นแบบที่สองเราเรียกว่าแบบ deliberate นะ deliberate เนี่ยมันก็คือความตั้งใจนะคะแน่นอนคำแปลก็คือเป็นการบริจาคแบบจงใจนะคะทั้งนี้มีความตระหนักนะก่อนที่จะไปบริจาคเนี่ยนั่งไตร่ตรองนึกก่อนนะคะมีการคิดถึงผลจากการบริจาคในระยะที่ยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับแบบ impulsive เอาล่ะ อันนึงง่ายและเร็วนะคะไม่ได้คิดถึงผลระยะยาวอีกอันพูดถึงผลระยะยาวทีนี้ผลระยะยาวเนี่ยถ้าคุณไปดูว่ายาวขนาดไหนหลายกรณีเนี่ยบางทียาวมากเลยนะเช่นการตั้ง target เนี่ยในลักษณะเป็นเดือนนะคะในลักษณะเป็นปีดังนั้นจะต้องใช้ความพยายามสูงนะสำหรับคนกลุ่มนี้ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนิดหน่อยดีกว่าค่ะว่าเอ๊ะ ตู้ปันสุขที่ว่านี้มันจัดว่าเป็นการบริจาคแบบ impulsive หรือแบบ deliberate นะคะติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะให้ทุกท่านลองพิจารณาดูนะคะ เราจะบอกว่าเฮ้ยโครงการตู้ปันสุขเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเนาะที่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า นะลองสังเกตสิว่ามาปังๆนะคะมาเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่รัฐบาลได้มีนโยบายออกมาแล้วนะคะมีสองขยักนะคะนโยบายขยักแรกบอกว่าเฮ้ย อ้าวงดเว้นนะให้บริการพื้นที่สาธารณะปิดโรงเรียนมหาวิทยาลัยห้างร้านนะคะห้างร้านนี่อนุญาตให้เปิดเฉพาะอาเช่นแบบตัวซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอันนี้ขยักที่หนึ่งเราจะเห็นว่ามีคนจำนวนหนึ่งต้องถูกพักงานนะคะจากกระบวนการนี้ พอเป็นขยักที่สองจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะก็คือมีการออกระเบียบเพิ่มเติมเนาะมิให้ประชาชนเดินทางออกนอกพื้นที่นะนอกเคหสถานในยามวิกาลนะล็อตแรกที่เราเจอกันก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่นะก่อนที่จะมีการขยับออกนิดนึงนะคะก็คือห้าทุ่มถึงตีสี่ พอเป็นล็อตนี้แหละค่ะมีบุคคลจำนวนหนึ่งจริงๆเหมือนกันนะเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นทำงานเฉพาะในพื้นที่ที่ได้แจ้งไปอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นบุคคลที่ทำงานเอาตอนแรกไม่ได้ถูกห้ามปรากฏพอถูกห้ามยามวิกาลตัวเองก็เลยได้รับผลกระทบนะคะทำให้จะมีประชากรจำนวนสองขยักเนี่ยได้รับผลกระทบปรากฏว่าเหตุการณ์ของตู้ปันสุขก็เกิดขึ้นมาช่วงหลังจากที่รัฐบาลมีการประกาศสองโปรเจกต์นี้นะคะดังนั้นคำตอบในที่นี้นะคะก็คือว่าตู้ปันสุขเนี่ยเป็นการตอบสนองแบบค่อนข้างเร่งด่วนเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะเห็นเมื่อย้อนกลับไปถ้าเกิดใครยังจำได้ที่เราบอกว่าโอ้โห บัญชีจำนวนมากนะคะมีเงินเก็บอยู่ในบัญชีเนี่ยเงินฝากไม่ถึงห้าสิบบาทดังนั้นแค่ไม่มีงานทำหนึ่งวันเนี่ย เพราะหลายคนเรามีคำเรียกเนาะหาเช้ากินค่ำแค่ไม่เกินหนึ่งวันเริ่มส่งผลกระทบแล้วหลักสัปดาห์ยิ่งส่งผลกระทบมากเข้าไปใหญ่นะคะดังนั้นการเกิดขึ้นของตู้ปันสุขในภาพรวมจึงเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์แบบเร่งด่วนดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า นับเป็นการบริจาคนะคะแบบไหนนั่นก็คือแบบ impulsive นั่นเองนะคะสำหรับนี้เป็นออเดิร์ฟของรายการนะคะในรอบต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่มันค่อนข้างหลากหลายนะแล้วก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตู้ปันสุขแล้วนะคะแต่เป็นเรื่องราวที่พอฟังแล้วอ๋อจะเข้าใจว่าอ่า Human สี่จุดศูนย์ โลกในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้นี่เองนะคะหรือว่าเรื่องราวของ Social Startups นะคะอ๋ออยากทำเรื่องราวดีๆเนาะแล้วเป็น Scalable Social Startups ทำอย่างนี้นี่เองหรือว่าในกรณีต่างประเทศมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะยังไงเรามาติดตามกันเป็นระยะนะคะสำหรับรายการสามสิบตอนของเราที่จัดทำร่วมกับนะคะโครงการคนไทย สี่จุดศูนย์ สำหรับวันนี้นะคะรายการ Human สี่จุดศูนย์ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ